ซื้อมันพี่น้อง สิเอาไปเฮ็ดนั่นแหละเบิ่ง โล25เลือกรวมได้ แวะข้างทางซื้อ
ไม่เบิด
เอาหอมนี่ถุงจักบาทนี่ เออเพิ่นคือเฮ็ดดีแท้
หอม หอม 60ค่ะ
อ๋อ จะเอากันพี่น้องเลือกก่อน บ่ได้เอาขาอันนั้นมา นี่ อันนี้เป็นมันต่อเผือกเอ้ยมันเผือกมันอันนี้ รวมได้เราจะเอาจากนั่นอยู่พี่น้องแค่นี้แหละเดี๋ยว ขออนุญาตเลือกก่อนนะจ๊ะ พี่น้องกอยว่าซั่นเป็นสี เพิ่นว่าหนึ่งแช่น้ำหนึ่งก็ได้ว่าซั่นแต่อีกอย่างหนึ่งเพิ่งสิมาฮู้เพิ่นว่าทอดก็ได้ว่าซั่นไปทอดกรอบพะนะเอา เออเพิ่งจะรู้อีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะแวะซื้อของข้างทางเนาะพี่น้อง เจ้าของร้านมันก็ปีมันพร้าวกำลังนั่งแต่งก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนี่ล่ะซั่วสิได้เงินก็จั่งซี้เด้อเนาะ
แม่นค่ะ
ซั่วสิได้เงินพี่น้องเอ้ยเพิ่นนั่ง
บางคนเนาะบางท่านลูกค้าแบบว่าเขาบ่เพิ่นบ่ฮู้เนาะว่านั่นเฮ็ดมันพร้าวเป็นหยังแพงแท้กว่าเพิ่นสิได้มาคือว่า
ก็นี่แล้วข้อยไปถ่ายแล้วเด้อยู่อันหม้องหนองไม้แก่นนั่นเพิ่นกู้เนาะ
จ้ะ กว่าเพิ่นสิกู้กว่าจ้ะ
คันขี้โกะขี้โกยอยู่ซั่วสิได้เนาะ
แล้วก็บ่ต้องมาแต่งหนวดอีก
เออนี่พี่น้องเบิ่งเอาโลดนี่อันนี้ร้านเพิ่นขายอยู่ข้างทาง นี่แต่ว่าสิอยากเบิ่งอันนี้อ่ะ นี่ ฮู้บ่นี่นี่ขี้ตงขี้ไต้นี่ผู้ใดฮู้ก็เม้นมาเด้อข้อยก็หัวก็สิเห็น นี่ยาวขูดหลูดขาดลาดแต่ว่าดำคือลือขี้เหร่อยู่ว่าซั่น เอา นี่ เบิ่ง ข้อยบ่เคยเห็นข้อยว่าเอ้ามันอิหยังดำๆยาวๆแหมพี่น้องเบิ่ง นี่ ยาวๆว่าแม่นเกือบเมตรพู้นล่ะนี่ แต่ว่ามัดหนึ่งมีจักอันนี่ แต่บ่รู้หรอกว่าเพิ่นขายเอาไปเฮ็ดหยังเพิ่นว่าเอาขี้ไต้ไปไต้หนูพะนะ นี่พี่น้อง ก็มีทุกอย่างอีหลีแต่ว่าอันมื้อนี้แวะซื้อมันนั่น ไปเฮ็ดคลิปนี่ มีหลายอย่างหน่อมงหน่อไม้ก็มีเนาะ ก็จะมีพริกแห้งโน่นนี่นั่นแต่ว่าอันนี้เจ้าของซื้อแล้วนี่สั่งอยู่เทิงตาสั่งข้าวหมอ เอาไป รวมๆกันเฮ็ด ก็มีหลายไส้เด้นี่มันเพิ่นแต่งแล้ว หอมกระเทียมก็มัดดีๆเป็นตอนเป็นตอนให้ อันนี้จะเป็นโล25เนาะเลือกปนกันได้สตอเนาะบ้านเราก็สตอหลายๆเนาะเดี๋ยวนี้ บ่ต้องว่าอยู่ปักตงปักใต้เลย
สตอมีอยู่5-6พวงจ้ะเบิดแล้วเหลืออยู่พวงเดียวแล้วมื้อนี้
บ่ มันพวงช่วงนี้มันก็กำลังออกเนาะ ผู้ใดออกก่อนได้ดี ราคา อันนี้ก็งามๆแต่ว่าอันเอามันอีหยังส้มโอติเนี่ย
แม่นจ้าส้มโอ
เอา พันธุ์ใดเนาะนี่
ลูกละ10 บาท
เอามันเป็นจั่งใดเนื้อเป็นพอกินบ่
เอาพอกินอยู่เด้อจ้าเห็นสั่งฉันซื้อเทื่อแรกฉันซื้อมากิน
ขมบ่ บ่
นี่รอบที่สี่แล้วจ้าซื้อมากินน่ะลูกน้อยๆแต่ว่ามีเนื้อ
เอา สิลองเอาไปซิมอยู่พี่น้อง มีเนื้ออยู่แม่นบ่
มีค่ะ
อ๋อ ข้อยเคยซื้ออยู่ทางพุ้นลูก 15 แต่ว่ามันสิใหญ่ๆ กว่านี้ หวานดี แต่ว่าอันนี้ก็สิเป็นด้านนี้ นี่ อันนี้จะเป็นเลือกแน่ก็ 30 จะรวมได้ แต่นี่สิเป็นมันพร้าวหัวใหญ่ นี่ ยกถุงเพิ่นเฮ็ดถุงละ 10 โล ถุงละ 10 โลเด้อเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ค่ะ แวะซื้อของข้างทางพี่น้อง ออกมาหาแว่นเล่น แต่ว่าสิลองเอาไปซิมอยู่เนี่ย ลูกละ 10 บาทว่าซั่น นี่ค่ะ อยู่ข้างทาง แต่ว่าก็มีหลายร้านเนาะ สองฝั่งทาง แต่ว่าขี้คร้านย่างไปทางพุ้นนะ เจ้าของก็อยู่ฝั่งนี้ ขอบคุณค่ะที่ให้ถ่ายทำเนาะ
จ้ายินดีค่ะ
จ้ะ จ้ะ มาแวะร้านคนงามเด้อพี่น้อง เห็นบัก <laughs> หัวหล่อ โอ้ อันถุงจักบาทเนาะนี่
ถุงละ 50 บาทจ้า
ข่อยสิกินหมดติ เบิ่งหน้าคนเนี่ย
โอ้ ได้อยู่จ้ะ โลเดียวก็ได้ค่ะ
นี่เบิ่งผักหวานออกแล้ว เหลือแต่ไข่มดแดงเนาะพี่น้อง
ไข่มดแดงไก่
แต่ผักหวานมาแล้วเด้อ นะ นี่ค่ะ แต่เห็นข้าวโพด มีการถามเป็นจั่งใดมาจั่งใด โอ้ย แล่นหัวซักหัวขวำอยู่เฮ็ดโลกโซเชียลกับนี่ นี่มันจะเป็นจั่งซี้ติบักอันเนี่ย ไอ้ข้าวโพด
ข้าวโพดจ้ะจั่งซั่นเลยจ้ะ
นี่ค่ะ นี่เพิ่น อันนี้โชว์เนาะพี่น้อง สีอองตองแต่ว่าซั่นว่า
ม่วงค่ะ ข้าวโพดม่วงหวานจ้า
นี่ค่ะ
อร่อยเด้อค่ะ มีหม่ำ มีไส้กรอกเหมือนเดิมจ้า
เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่แวะนี่บอกเด้อพี่น้อง นี่ผักหวานออกแล้วฤดูกาลเนาะ เออ นี่พี่น้อง นั่นแหละ โอ้ย เหลียวไปเพิ่นมีเขาอิหยังข้าวเหมาเด้ มึงทรง
ข้าวเหมาเอาไว้กินเองจ้า
นี่ก็มันคือเก่าล่ะพี่น้อง แวะหม่องอันตรงหน้าวัดเขาพังเหยแล้ว ก็มีเยอะแยะคือเก่าล่ะพี่น้อง ฤดูกาลเนาะ แต่เห็นอันหนึ่งสิเข้าไปเบิ่งเด้อ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ เพิ่นสิเอาไปทอดแล้วเบิ่งทรง ข้าวเกรียบสายรุ้งพี่น้อง นี่
ธรรมชาติ สีธรรมชาติ
สีธรรมชาติว่าซั่นว่าเบิ่ง
มีแคนตาลูป มีแตงโม มีสับปะรด
ไปทอดเนาะ
จ้า เอาไปทอด
ก็สิแบบสีออกมางามพี่น้อง
บริโภค
มีถุง 50 บาท ถุง 100 เนาะ นี่ ข้าวเกรียบสายรุ้งว่าซั่นพี่น้อง เห็นบ่ เอา มีแบบใส่งาพร้อมเด้อนั่น เห็นบ่ สวยงามเด้อพี่น้อง นะ เด็กๆ ชอบเด้อนี่ เออ นะ
เป็นของว่างได้จ้า งานบวช งานแต่ง งานเลี้ยงได้นะคะ สนใจสอบถามราคาได้จ้า
ติดเมืองเกิ้งอยู่นี่เด้ <laughs> ราคา บ่ต้องสอบถามยากดอก ราคาติดเมืองเกิ้ง แต่ว่าถ้าสั่งเยอะก็อีกละหนึ่ง แบบหนึ่งละเนาะ
เอาอย่างนี้ค่ะ อ้ายเบิ่งเด้อจ้าผักหวาน
มีมันอ่อนด้วยพี่น้องมันอ่อนนะเออนี่
ร้อยเดียวจ้า ร้อยเดียวเบิดถุงลูกใหญ่200จ้ะ
นี่ นี่ ถุงละ100จ้ะเพิ่นว่าถุงละ100จ้ะนะ อันแม่ค้าว่าถุงละ100เบิดทุกถุงว่าจ้ะมันเบิดแล้วถุงละ100เว้าหยอกกันเด้อกับแม่ค้าเพราะว่ารู้จักกันเนาะพี่น้อง
จ้าเดี๋ยวใส่ถุงให้ค่ะ
นี่เพิ่นก็แวะนะเป็นนั่นน่ะเพิ่นก็จอดซื้อเรื่อยเนาะพี่น้อง
อันนี้คนละอย่างเลยเนาะจ้าอันนั้นมันอ่อนค่ะพี่
นี่ค่ะเพิ่นแม่ค้าเบิ่งมาดเพิ่นขายของ
เลือกเอาเลยนะจ้าจะเอาถุงใดเลือกเลยนะค่ะข้าวโพด
อืม อืม
เพิ่นบ่ให้ขายเครื่องดื่มอย่างอื่น
บอจ้าเบียร์เอ็มร้อยเบียร์กาแฟเอ้ยเบียร์เหล้า
เนี่ยค่ะก็เป็นบรรยากาศอันถนนหนทางผ่านเนาะค่ะแวะเป็นซื้อของฟงของฝากได้ตามสบายเนาะจ้ะ
นู่นน่ะภาษีให้เลยเด้อค่ะ
นะคะ
อันนี้20 บาทจ้า
หน้าวัดเขาบางเหยเนาะพี่น้อง <laughs> กับแม่ค้าเนี่ยก็มาแวะมาหาเราอัปเดตเราเรื่อยแหละก็สิยาวไปฮอดพุ่นเด้อพี่น้องแต่ ข้อยจะข้านย่างไปนะค่ำแล้วเนาะเออให้เบิ่งสิล่ะพี่น้อง นะ นี่ค่ะ อยู่หน้าเขาบางเหยพี่น้อง นี่แหละค่ะ นะ ก็ขายเหมือนกันแหละพี่น้องแต่ว่าอยู่ที่ว่าเออเขาจะจอดถือใจร้านใดก็ย่างเลือกหาซื้อเอาไปเนาะแต่ว่าลีลาแม่ค้าร้านนี้แบบ <laughs> เนี่ยค่ะเราก็ได้ขายอยู่เรื่อยๆ
จ้า อันนี้ 50 บาทจ้ะ 2 โลกว่าๆนี่นะเกือบ2
นี่แหละค่ะ
โลครึ่งจ้า4 ขีด่ได้ค่ะ
เพิ นย้อนแยะย้อนแยะเว้ากับลูกค้า
เอาซ้ำนี่เนาะเอาบ่เอาบอกข้าวโพดอ่ะหนูสร้างเอาถุงมาแล้วได้นี่
อืม เตรียมถุงแล้วเด้ว่าติ
ค่ะย่างนี้หนูเซิร์ขอบคุณค่ะ
อืม นะคะก็ได้ขายอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะเป็นช่วงตามฤดูกาลที่ว่าแต่ว่ามีทุกช่วงแหละแต่ว่าเว้าถึงว่าอาหารการกินผลหมากรากไม้นู่นนี่นั่นเนาะมันเหมือนเป็นของฝากเพิ่นก็จั่งซี้ล่ะค่ะจอดปึ๊บเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นสิสะดวกย่างเบิ่งร้านใดเนาะ นี่ล่ะค่ะก็เป็นการค้าขายเนาะถ้าเราบ่ค้านก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ
จ้าพอได้อยู่ได้ใส่ได้สอยจ้า
ก็รวยได้พู้นล่ะวะคันผู้ลางคนดวงขึ้นเนาะ
อยู่กับอาจารย์ อยู่กับอาจารย์อาจารย์บ่ปล่อยให้ทุกข์ให้ยากดอกจ้า
ว้ายว่าซั่น แม่นอยู่หน้าวัดอยู่หน้าวัดเพิ่นก็เบิ่งดูแลเราแหละอะเว้าไปเนาะ
สตา จ้าดูแลทุกคนนั่นล่ะ
ก็เป็นการเขาก็มาอัปเดตนู่นนี่นั่นเนาะก็คือว่าเว้าง่ายๆเราคนอยู่นี่เนาะก็ มาแวะมาทักทายพูดคุยเนาะ บุญบารมีทุกอย่างนะคุ้มครองนะ อยู่เย็นเป็นสุขปังๆเฮงๆผู้ใดเข้ามาชมมาเบิ่งก็เด้อพี่น้อง ข้าวโพดซื้อแล้วล่ะบ่เอาไปหลายดอกเอาไปพอได้เฮ็ดอยู่ได้กิน นะ นี่ล่ะค่ะก็เป็นบรรยากาศยามแลงเพิ่นก็จอดแล้วก็ซื้อแล้วแต่เพิ่นสิจอดร้านใดเนาะพี่น้อง หน้าวัดเขาบางเหยเหมือนเดิมเนาะพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องมื้อนี้ออกมาข้างนอกก็เลยมาแวะทักทายกัน ตามมิตรภาพคือเก่าพี่น้องบรรยากาศนะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชม